มาใช่ไหมครับจินตนามงคล
อ่าเขาโทรหาผม
ผมว่าจะ เชิญท่านมาอยู่
นะเออ ท่านท่านบอกแล้ว
ท่านมาเองเลยใช่ไหม
มาเอง มากับอาจารย์เป่าแซกอ่ะท่านอาจารย์อะไรไม่ทราบ จะสดเลยครับเห็นเขาบอกจะสดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ
เป็นคนที่มอบดวงตา
ขออนุญาตไปดูงานให้เรียบร้อย
ได้ครับ
เป็นไรถามลุงเลย
ครับผม
ครับ
เออพันพุ่ม
มายัง
เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะในงาน
ก็ทนายเพื่อนมาเตรียมงานนะครับ ก็ดูแลสถานที่นะครับ เวทีนะพร้อมแล้วนะครับเหลือแต่
เตรียมงาน ก็ไปเก็บ
ลุงพลคนไม่น้ำใจ
เสียง
ไหม
พี่น้องครับพี่น้องครับ
เป็นตายาน
เสียงมวนเลยลุงพล ลุงพลแนวนี่ม้วนมวนค่ะ
เรียกสามลุงพลแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ฉากแว่นลุงพลใส่แว่นเลย
คุณหน้าตาดี
เข้าห้องมันเนาะ
มีแต่คนเขายอง
เออ
ครับมีมุกเลย
มุกเย
มุกจิ้มตาครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อย่าอย่าอย่ามาติดผมเด้อผมหลบอย่ามาติดผมเด้อมันอยากอายเพิ่น
โอเคสารใจ
อยากอายลุงพลเนาะคน
ครับ
เป็นอะไรครับนี่
ขอบคุณ
ทนายก็ยัง
มัวแต่เปิดรหัสอยู่
ขอบคุณค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ
ไหน
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์ไม่เลย
จนทั่วตลาดแล้วดิฉัน
สวัสดีครับทุกท่านนะที่กดไลค์ให้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไลค์นะครับผม รับชมห้าสิบเอ็ดท่านนะฮะขอบคุณมากครับ บางคอมเมนต์